ครับ สวัสดีครับพบครูเป่าอีกแล้วนะครับ ในช่อง SMS Music นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนเพลง ถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักนะครับนะครับ ถ้าเขาจะรักนะครับ ไม่ต้องเล่นกีตาร์เขาก็รักนะครับ ไม่เกี่ยวนะ โอเค ทีนี้เพลงนี้เนี่ย ก่อนที่จะเริ่มเล่นนะครับ มี trick นิดนึงก็คือว่ามันจะไม่ใช่การจูนสาย standard นะครับ จะต้องไปจูนสายเป็นE flat นะครับ หรือ D sharp นะครับ ก็คือเดี๋ยวจะแปะลิงก์ในเรื่องของการจูนสายไว้ให้เนาะว่าให้ไปดูใน EP นี้นะครับ ทีนี้ในการจูนสายก็จะต้อง drop สายครึ่งเสียงนะครับ เพื่อจะเล่นได้ตรงกับ YouTube นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล่นกับ YouTube อยู่แล้วเนี่ยก็เล่น standard ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะเปิด YouTube แล้วก็ฝึกไปด้วยนะครับ ก็ต้องให้ตรงกับ ต้องไป drop สายนะครับ ที่เมื่อกี้บอก drop สายไปครึ่งเสียง ทีนี้พอ drop สายครึ่งเสียงนะครับ ก็สาย E เนี่ยก็จะเป็น D sharp นะครับหรือ E flat สาย A เนี่ยก็จะเป็น G sharp หรือ A flat นะครับ สาย D ก็เป็น C sharp หรือ D flat เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้เนาะ แล้วก็สายนี่นะครับสาย G ก็จะเป็น F sharp หรือ G flat นะครับ สาย B ก็ B flat หรือ A sharp นะครับ เหมือนกันนะ ตัวเดียวกันนะ ไปดูในลิงก์นะครับ แนะนำว่าก็จะอธิบายไว้ละเอียด สาย E สาย 1 ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น E flat หรือ D sharp นะครับ แต่อันนี้เป็น standard นะครับ เดี๋ยวในคลิปที่2เนี่ยที่เล่นไปกับเพลงเนี่ยจะ drop สายไว้แล้วนะครับ จะเป็นกีตาร์อีกตัวหนึ่งที่ drop สายไว้ครึ่งเสียงละ เพื่อที่ว่าเปิดเพลงมาจะเล่นไปด้วยกันได้นะครับ โอเค ทีนี้เพลงนี้เนี่ยคอร์ดไม่ยากนะครับ คอร์ดก็จะมีอยู่ 4 คอร์ดวนนะครับ G E minor A minor แล้วก็ D นะครับ เล่นอย่างละ 2 ห้องนะครับ ทีนี้ pattern ของมันนะครับ pattern ในทั่วๆไปเนี่ยก็อาจจะใช้ถ้าเล่นไปพร้อมกับเพลงเนี่ยอาจจะไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดว่าเล่นแบบง่ายๆ ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะครับ ก็ใช้ pattern เพลงช้าได้เลยนะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับ ความเร็วก็อยู่ประมาณ 68 ประมาณนี้ นะครับ one two three pattern เพลงช้านะครับ ลงลงขึ้นลงขึ้นลง นะครับ ก็ใช้ pattern อันนี้ได้ไปฝึกนะครับได้โดยที่โอเคอาจจะไม่ได้เล่น แต่ถ้า pattern นี้ไปเล่นกับเพลงเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะงงๆหน่อยนะครับ ทีนี้ pattern ที่เหมือนกับเล่นใน YouTube เลยนะครับ ก็จะเป็น pattern ที่เป็น pattern อันใหม่นิดนึง ก็ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง เนื่องจากว่าดีดจังหวะยกนะครับมากขึ้นนะครับ pattern ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นลงขึ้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 นลง อันนี้คือเต็มๆนะครับ ลงขึ้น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 ลง อันเนี้ยในตอน hook นะครับ เพลงมันจะมีท่อน verse กับท่อน hook ใช่ไหมครับ ในท่อน hook เนี่ยก็จะใช้เป็นอันนี้เต็มๆเลยนะครับ ก็คือลงขึ้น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 นะครับ ขึ้นลงขึ้นลง ลง ลง ก็ ใช้คอร์ดชุดนี้นะครับ ฝึกเปลี่ยน pattern ใหม่นี้ได้นะครับ ท่องให้ได้ก่อนนะครับขึ้นลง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 มันจะลงที่1แล้วก็4พอดีนะครับ2 3 4ลงขึ้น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 ลง ลงขึ้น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 ลงอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่อนฮุกนะครับที่ใช้ pattern อันนี้ทีนี้ในท่อน verse นะครับตอนเริ่มเลยเนี่ยมันจะตัดเอาบางส่วนนะครับออกไปนะครับใน pattern อันนี้ก็คือก็จะเล่นเป็นแค่ลงขึ้นลงขึ้นลง ลงขึ้นลงขึ้นลงนะครับเราเปิด metronome ไปด้วยก็ได้นะครับเมื่อกี้เราฝึกแล้วยังไม่ได้เปิด metronome นะครับ metronome ก็จะประมาณ68นะครับ อันนี้ถ้าเต็มๆนะครับก็จะเป็นถ้าเต็มๆนะ one two three ไป ลงขึ้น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 ลง มันจะตรงกับตัวขึ้นลงขึ้นลง จะสังเกตว่าตัว1กับตัว4นะครับมันจะตกที่จังหวะนั้นพอดีนะครับทีนี้มาในส่วนของที่เป็นเริ่มต้นตอน verse นะครับมันจะไม่ได้ดีดทั้งหมดนะครับมันจะเป็น3 4ลงขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงลง ลงขึ้นลงขึ้นลง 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 ประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็ใช้ pattern นี้ก็ได้นะครับแต่ว่า pattern นี้เนี่ยก็จะบอกว่าในช่วงแรกอาจจะร้องยากนิดนึงเนาะถ้าเกิดเราดีดไม่คล่องนะครับฝึกดีดให้คล่องก่อนนะครับก็อย่างที่บอกว่าเอา pattern ช้าๆไปใช้ก็ได้นะในเพลงนี้แล้วก็คอร์ดก็เป็นคอร์ดแค่ G นะครับ2ห้อง E minor 2ห้อง A minor 2ห้องแล้วก็ D 2ห้องนะครับ โอเคทีนี้เรามาลองดีดไปดูนะครับโดยใช้ pattern เต็มๆเนาะของมันนะครับเดี๋ยวจะดีดให้ดูทั้ง2แบบนะครับว่าถ้าในท่อน verse จะดีดเป็นแบบนี้ถ้าในท่อน hook นะครับจะดีดเป็นแบบนี้นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูนะครับไปพร้อมๆกันนะครับลองจับกีตาร์ขึ้นมานะเอา one two three ไปอันนี้ท่อน verse ท่อน verse นะครับก็ไม่ได้ดีดทั้งหมด ลงขึ้นลงขึ้นลง สี่ ลงขึ้นลงขึ้นลง แล้วก็ดีเนี่ย ลง ถ้าเป็นท่อนฮุกนะครับ ลงขึ้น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 ลง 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 ลง ขึ้นลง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  ขึ้นลงขึ้นลง ขึ้นลงขึ้นลง นี่ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ ก็จะมีเป็น2 pattern หลักนะครับ แล้วก็เปิด metronome ไปด้วยเนาะหรือถ้าเกิดว่าไม่ได้ใช้ pattern นี้นะครับ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเล่นคนเดียวเนี่ยก็ใช้ pattern นี้ก็เข้านะครับ สามารถใช้ได้นะครับ โอเค เดี๋ยวอย่าลืมไปดู part ที่2นะครับ part ที่2เนี่ยก็จะเปิดเพลงไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยนะครับ แล้วก็จะ drop สายกีตาร์ไปเรียบร้อยแล้ว โอเค ยังไงฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ฝาก Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ